ค่ะไปต่อกันที่เรื่องของนายจตุพรพรหมพันธ์นะคะวันนี้ทางด้านของคณะกรรมการการเลือกตั้งก็เห็นควรให้ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งของนายจตุพรพรหมพันธ์ตามข้อเสนอของฝ่ายกฎหมายค่ะโดยอ้างว่ากฎหมายนั้นไม่ได้ให้สิทธิ์หรือว่าอำนาจกกตในการเพิกถอนสิทธิ์ซึ่งจากนี้ก็จะส่งเรื่องให้ประธานรัฐประธานสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาเพื่อที่จะส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความต่อไปค่ะ นางสดศรีสัตยธรรมกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตด้านกิจการพรรคการเมืองเปิดเผยค่ะว่าที่ประชุมกกตรับทราบและเห็นด้วยกับข้อเสนอของฝ่ายกฎหมายและฝ่ายบริหารการเลือกตั้งที่เห็นควรให้ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งของนายจตุพรพรหมพันธ์ว่าที่สสระบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยไปก่อนแม้จะเห็นว่านายจตุพรนั้นเข้าข่ายขาดคุณสมบัติแต่เนื่องจากไม่มีบทบัญญัติใดให้อำนาจกกตหรือว่าศาลฎีกาเพิกถอนสิทธิการเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งไว้ โดยขั้นตอนหลังจากนี้ก็จะเสนอเรื่องไปยังประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยต่อไปโดยไม่มีเงื่อนเวลาว่าจะต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญเมื่อใด โดยคาดว่าจะประกาศผลรับรองนายจตุพรพร้อมกับว่าที่สสทั้งหมดที่กกตเห็นว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนและไม่มีเรื่องคัดค้านในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ค่ะ
ครับแล้วก็สำหรับข้อเสนอของฝ่ายกฎหมายที่ระบุว่าการที่นายจตุพรถูกคุมขังด้วยหมายศาลแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้เนี่ยนะครับถือว่าเข้าองค์ประกอบตามมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บ สาม ที่ได้ไประบุถึงคุณสมบัติของผู้สมัครรับเลือกตั้งที่ต้องเป็นสมาชิกพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งติดต่อกันตามระยะเวลาที่กำหนด ซึ่งกรณีของจตุพรเนี่ยน่าจะเข้าข่ายขาดคุณสมบัติจากการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองแล้วก็ผิดข้อบังคับของพรรคเพื่อไทยที่ระบุว่าสมาชิกพรรคจะต้องไม่เป็นผู้ถูกคุมขังนะครับก็ต้องติดตามเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ในขณะที่ความคิดเห็นของณัฐวุฒิใสยเกื้อว่าที่สสระบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าเตรียมที่จะยื่นประกันตัวจตุพรในทันทีนะครับที่ทุกอย่างพร้อม พร้อมกับได้ออกมาตอบโต้พรรคประชาธิปัตย์ที่วิจารณ์คนเสื้อแดงว่าขี่คอพรรคเพื่อไทยโดยมีการย้อนถามไปถึงประชาธิปัตย์นะครับว่าประชาธิปัตย์เองก็ควรที่จะทบทวนตัวเองว่ามีใครที่ขี่คออยู่หรือไม่ส่วนคนเสื้อแดงที่ยังหลบหนีอยู่ในต่างประเทศนะครับณัฐวุฒิก็บอกว่าก็พร้อมที่จะเดินทางกลับมาสู้คดีทันทีที่มั่นใจในความปลอดภัยครับ
ค่ะ